สวัสดีครับประกวดพระสมเด็จนะครับมาตรฐาน PSDA มูลที่พลังบุญนะครับ องค์ที่ท่านจะเจอนี้เป็นหมายเลขที่56แล้วนะครับเจ้าของพระอย่าลืมนะครับเข้ามาโหวตด้วยนะครับเราเช็ครายละเอียดทั้งหมดนะครับยอดก็ประมาณภายใน5วันนะครับเร่งให้ถึงนะครับแล้วก็ เข้ามาติดตามดูนะครับพระจะถูกแยกตามเนื้อต่างๆส่วนท่านที่สนใจนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสามารถเข้ามาชมได้นะครับไปชมพระด้วยกันครับ นะครับอันนี้นะครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับเหมือนเดิม พระเนี่ยเนื้อออกจะเนื้อขาวนะครับรอบนี้เนี่ยหลายท่านส่งพระที่เรียกว่าเป็นพระเก่าเก็บนะครับดูดีมาเยอะมากนะครับเนี่ย ใบหน้าใหญ่นะครับอกผายนะครับ ทะลุซุ้ม หักมุมเอียงสมมาตรเอาหักมุมเอียงไม่สมมาตรนะครับ บริเวณฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงนี่เฉียงนะครับแข้งสันชัดเจนนะครับ เราดูพร้อมกันเห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะพระมีลักษณะหูซ้ายข้างเดียวด้วยนะครับเกศทะลุซุ้มกรอบกระจกตกสัดส่วนโกลเด้นเรโชพระมีการ ลักษณะผิวแตกลายสังคโลกนะครับส่วนแข้งสันเนี่ยครับนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับที่ เป็นพระสมเด็จที่สวยนะครับนี่ตรงนี่เฉียง พระที่ ลักษณะ เขาเรียกว่า ผิว เน่าผิวอะไรก็มีครับแต่นี่เขาไม่ได้ใช้นะครับและด้านหลังนะครับนี่เป็นลักษณะรูพรุนปลายเข็มครับเดี๋ยวดูกล้องกำลังสูงครับ หน้าตรงนี้นะจะเห็นได้ว่าลักษณะเนี่ยนูนสวยนะครับผิวเนี่ยแตกลายสังคโลกเนี่ยดูดีแตกไม่เท่ากันครับแตกแบบบางๆนะครับนี่หูซ้ายข้างเดียวนะครับมวลสารก็จะมีทั้งพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ เป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กต่างๆนะครับ รอยแยกเห็นไหมครับมาจากการหดด้วยและมีเนื้อพระสมเด็จเก่าที่ใส่มาต่างหากครับอันนี้เราดูชัดเลยว่าไม่ได้เกิดจากการหดครับแต่เป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในองค์พระ เวลาดูนะครับประกวดคราวนี้เราจะเห็นธรรมชาติอยู่เยอะนะครับ ใจจีวรนะครับนี่แข้งสันนะครับ ผิวเนี่ยพระจะออกขาวนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีรูพุนปลายเข็มอยู่เยอะด้วยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับก็จะมีสนับผงเกสรคาบน้ำว่านนะครับอยู่ ด้วยนะครับด้านหลังนะครับก็ ถ้าซูมเข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะพื้นหินอ่อนนะครับซึ่งอันนี้ ก็คือลักษณะที่สวยงามนะครับ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับในหมายเลข56นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาโหวตนะครับสวัสดีครับ